กูไม่เคยเป็นเพื่อนมึงเอามึงรู้ไหมกูเป็นใคร มึงก็จำหน้ากูไว้นะ
หยุด พี่พอแล้วพอแล้ว
จากกรณีมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์คลิประบุหญิงสาวบูลลี่กระเทยพร้อมทั้งตะโกนถามว่ารู้ไหมกูเป็นใครและยังโพสต์อีกคลิปลักษณะมีเรื่องราวปะทะกันในสถานบันเทิงเจอชะนีคลองถมบูลลี่ว่ากระเทยสภาพอย่างหล่อนไม่น่ามาบูลลี่เรื่องเพศได้นะไม่มีอะไรจะสู้เลยเอาเรื่องเพศมาสู้งี้ฟันนี่ยังแพงกว่าชีวิตพวกหล่อนอายุเกือบจะสี่สิบแล้วสมองเหมือนเด็กอมนิ้วมากอีแก่เดินมาหาเรื่องชาวบ้านเขาถึงโต๊ะสรุปแล้วพี่เป็นใครคะพอมีใครรู้ไหมคะว่าเขาเป็นใครแล้วตาอะแปลกๆเจอตุ๊บไปที่หน้าหนึ่งทีสะใจ
ไม่เป็นเพื่อนมึง กูไม่เคยเป็นเพื่อนมึง เอามึงรู้ไหมกูเป็นใคร ไปโรงพักเลยไปไปไปด้วยกันไปโรงพักมึงก็จำหน้ากูไว้นะ เออไม่ต้องไปค่ะ มึงฟังก่อนไม่ใช่มึงฟัง มันก็ไม่รู้ว่าหนูเป็นใครหรอก แล้วมันก็พูดว่ามันไม่รู้ว่าหนูเป็นใคร
พี่พอแล้วพอแล้ว
มันโดนผมนะมันโดน
หยุด พี่พอแล้วพอแล้ว
มันโดนผมนะมันโดนผมนะ
อะไร มึงชี้อะไรพี่ไหนพี่บอกพี่พี่ใจเย็นมึงมาดิมึงมาพี่พี่มึงหยุด
ซึ่งหญิงออนก็ได้ออกมาชี้แจงในเรื่องนี้หญิงออนก็เป็นทางด้านของภรรยาของตั้มจารุจินดาซึ่งก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกว่าหนังคนละม้วนกับฝ่ายคู่กรณียืนยันว่าตัวเองไม่ได้ไปหาเรื่องก่อนแต่ถูกอีกฝ่ายมาหาเรื่องก่อนและถูกด่าว่าเป็นอีกะจุดๆๆยอมรับว่ามีการด่าอีกฝ่ายว่ากระเทยจริงซึ่งตัวเองได้ไปแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายและหมิ่นประมาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วเบื้องต้นออนแจ้งความเรียบร้อยค่ะทุกคนข้อหาทำร้ายร่างกายและหมิ่นประมาทขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะเพิ่มเติมแก้ไขเพื่อนฉันพูดอีกระเทยจริงแต่คุณมาว่าพวกเราอีกะจุดๆๆก่อนนะคะและในส่วนที่คุณถามดิฉันพูดซ้ำๆกับฉัน ห้าถึงหก รอบว่าไม่รู้หรอกูลูกใครทำไมไม่ตัดคลิปลงบ้างคะพอฉันพูดตามคุณหน่อยมาถ่ายคลิปฉันตัดคลิปลงฉ่ำคุณเตรียมรอหมายศาลเลยค่ะและคลิปที่ออนลงเขามาทำเพื่อนออนก่อนและเขาด่ากับเพื่อนออนออนกับเพื่อนไม่ได้หาเรื่องเขาก่อนนะคะและพอออนขอคุยเขาดีๆเขาก็ด่าอีกะจุดๆๆและโยนรองเท้ามาใส่ออนและไปโพสต์ลงโซเชียลว่าเหมือนออนกับเพื่อนผิดไปหาเรื่องเขา ซึ่งเราไม่ได้รู้จักกันเลย ย้ำนะคะ ออนกับเพื่อนไม่รู้จักเขามาก่อน ดูจากที่เขาโพสต์ลงนะคะ ทุกคนสองโพสต์นี้ เขาโพสต์คลิปหลังจากที่มีเรื่องกันเมื่อเช้าค่ะ พร้อมข้อความว่าออนกับเพื่อนเป็นแบบนี้ค่ะ และหาว่าออนกับเพื่อนดูหมิ่นบูลลี่เรื่องเพศ ซึ่งออนไม่เคยพูดหรือดูหมิ่นค่ะเรื่องเพศปลออนและเพื่อนไม่รู้จักเขามาก่อน แต่ทำไมมาโพสต์คลิปแล้วว่าคนอื่นแบบนี้คะ ไม่น่ารักเลย ใครมาเม้นอะไรระวังด้วยนะคะ ออนแคปไว้หมดแล้ว และจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ ในคลิปที่ออนลงเขาโยนรองเท้ามาใส่เพื่อน และด่ากับเพื่อนออน แต่ที่เขาโยนมาใส่หัวออน ออนไม่ได้ถ่าย กล้องหน้าดองกิจับไว้แล้วค่ะ ทั้งนี้ในโพสต์ของหญิงออนก็มีชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างดุเดือดค่ะ ล่าสุดคุณย่าดวงดาวจารุจินดาก็ได้ไลฟ์ขายของนะคะ และพูดคุยกับแฟนๆตามปกติ ก่อนจะมีการพูดถึงดราม่าของลูกสะใภ้สั้นๆเพียงว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ย่านะคะ ปัญหาของใครให้เขาไปจัดการกันเอง ย่าไม่เกี่ยว ย่าไลฟ์ขายของต่อดีกว่า อีกทั้งยังพบว่าหญิงออนยังได้โพสต์ข้อความชี้แจงเพิ่มเติมร่ายยาวบอกว่าคำชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนอื่นออนต้องขอโทษทุกท่านอย่างจริงใจ ออนและเพื่อนรู้สึกผิดและรู้สึกเสียใจสำหรับพฤติกรรมและถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้ ซึ่งเกิดจากความตึงเครียดเฉพาะหน้าและอารมณ์ชั่ววูบ ออนเองและเพื่อนรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งกับสิ่งที่เกิดขึ้น และขอรับผิดชอบต่อคำพูดที่อาจสร้างความไม่สบายใจให้กับพี่น้องชาว แอล จี บี ที คิว พลัส โดยเฉพาะคำพูดที่ไม่เหมาะสม ซึ่งเพื่อนออนใช้คำเรียกคู่กรณีมาดักรอว่าอีกระเทยแม้จะเกิดจากอารมณ์โมโหที่ถูกต่อว่าด้วยถ้อยคำรุนแรงก่อนก็ตาม แต่ออนเข้าใจดีว่าคำบางคำมีนัยยะเหยียดเพศอย่างชัดเจน ซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นในทุกกรณี ออนขออภัยแทนเพื่อนของออน และขอยืนยันว่าพวกเราไม่ได้มีเจตนาเหยียดเพศแต่อย่างใด เพราะตลอดชีวิตการทำงานและสังคมของออนเอง มีพี่น้องและเพื่อนในกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส จำนวนมาก ที่ออนให้ความเคารพรักอย่างจริงใจ ออนและเพื่อนรู้สึกผิดและรู้สึกเสียใจออนต้องขอโทษแทนเพื่อนของออนอีกครั้งด้วยนะคะ ที่ได้ใช้คำเรียกแบบนั้นไป เหตุเพราะเพื่อนออนโมโหที่ถูกคู่กรณีต่อว่า เช่นอีกะ จุดๆๆ อีแก่ อีคลองถม อีเตี้ย อีหมา และอีกหลายคำที่ไม่สุภาพ ซึ่งออนคิดว่าในความรู้สึกของเพื่อนออนเขาก็คงฟิลขาดตรงที่มาด่าเพศแม่อย่างเราว่าเป็นกะ จุดๆๆ ซึ่งเพื่อนออนใช้ว่าเขาเป็นส่วนตัวบุคคลไม่ได้มีเจตนาที่จะเหยียดเพศค่ะ ย้ำนะคะ ออนไม่ได้เป็นคนพูดและออนขอเล่าอันดับเหตุการณ์ข้อเท็จจริงทั้งหมดให้ทุกคนทราบตามนี้ หนึ่ง เมื่อประมาณ สอง เดือนก่อนออนกับเพื่อนที่อบรมคอร์สเกี่ยวกับธุรกิจได้ไปสังสรรค์ที่ร้าน Route หกสิบหก ในถนน อาร์ ซี เอ ออนกับเพื่อนๆก็สังสรรค์กันตามปกติ แต่อยู่ๆก็มีคนสาดป๊อปคอร์นมาใส่โดนออนจังๆจากกลุ่มคู่กรณีโดยไม่ทราบสาเหตุ ออนจึงแจ้งให้พนักงานของทางร้านทราบ และต่อมาทางการ์ดของร้านได้เชิญกลุ่มคู่กรณีออกจากร้าน หลังจากนั้นตอนร้านใกล้ปิด ออนและเพื่อนกำลังจะกลับบ้าน พอออกจากร้านก็พบกลุ่มคู่กรณีประมาณ สองถึงสาม คน ส่วนที่เหลือกลุ่มใหญ่คาดว่าน่าจะแยกย้ายกันไปหมดแล้ว กลุ่มคู่กรณีที่ยังไม่กลับพวกเขาได้มาสอบถามเหตุการณ์กับออนว่าเกิดอะไรขึ้น ออนก็ตอบพวกเขาว่ามีคนในกลุ่มพวกเขาสาดป๊อปคอร์นมาใส่ออน ปรากฏว่าในกลุ่มคู่กรณีก็ได้พูดขึ้นว่าแบบนี้แหละค่ะ เพื่อนฉันขี้หึง ขนาดเพื่อนด้วยกันเองเขายังหึงหวงเลย ซึ่งออนงงมากว่าหึงอะไรหึงใคร ซึ่งออนได้มารู้ทีหลังว่ามีการอ้างถึงในโพสต์ว่าผู้ชายคนนั้นเป็น host และเป็นแฟนเก่าของเพื่อนเขา ซึ่งผู้ชายคนนั้นเป็นผู้ชายที่เคยคุยคุยกับเพื่อนของออน ซึ่งออนไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับผู้ชายคนนั้นเลย เป็นแค่คนรู้จัก เพราะวันนั้นออนมาคนเดียว ส่วนเพื่อนที่อยู่โต๊ะเดียวกันก็จะมีเพื่อนของเพื่อนมาร่วมโต๊ะด้วย ซึ่งออนเองก็ไม่ได้รู้จักทั้งหมด บางคนก็เพิ่งรู้จักกันวันนั้น หลังจากเหตุการณ์วันนั้นที่ อาร์ ซี เอ ก็ไม่เคยได้เจอกลุ่มคู่กรณีอีกเลย สอง เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะออนอยู่ที่ร้านมิวอินก็ได้บังเอิญเจอกับกลุ่มคู่กรณีกลุ่มใหญ่ โดยความบังเอิญกลุ่มคู่กรณีเริ่มมีการใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมกับออนและเพื่อน เช่นอีนี่มาอีกแล้ว จนนำไปสู่เหตุการณ์โต้เถียงและปะทะกัน ซึ่งปรากฏว่าในคลิปที่เผยแพร่ออกไปช่วงที่กำลังมีปากเสียงกัน ออนก็ได้ถามกลุ่มคู่กรณีถึงเหตุการณ์คราวก่อนที่ว่า อาร์ ซี เอ ว่ามาสาดป๊อปคอร์นใส่ออนทำไม แต่ทางนั้นก็พยายามจะเข้ามาทำร้ายร่างกาย แต่การ์ดของร้านได้เข้าห้ามไว้ทัน และทางร้านก็ได้เชิญให้พวกเขาออกไปจากร้าน ออนก็คิดว่าคงไม่มีอะไรแล้ว และอยู่สังสรรค์กับเพื่อนต่อจนร้านปิด สาม เมื่อออนและเพื่อนกำลังจะกลับบ้าน ซึ่งต้องลงมาที่ชั้นหนึ่งเพื่อไปขึ้นรถ กลุ่มคู่กรณีได้มาดักรอและมีการปารองเท้า พร้อมทั้งตะโกนถึงเหตุการณ์ป๊อปคอร์นว่า กูเป็นคนปาป๊อปคอร์นเองแหละ มึงจะทำไม เลยมีการโต้เถียงกัน และคู่กรณีก็ถามมาซ้ำๆว่า มึงรู้ไหมกูลูกใคร มึงรู้ไหมกูเป็นใคร มามีเรื่องกับกู ออนเลยสวนกลับไปว่า มึงไม่รู้ว่ามึงเป็นใคร แล้วมึงรู้ไหมกูเป็นใคร และออนก็ถามเขาไปว่า เราไม่รู้จักกัน แล้วมึงปาป๊อปคอร์นใส่กูทำไม ซึ่งทางฝั่งโน้นเขาถามออนมาก่อนว่า รู้ไหมว่ากูเป็นใคร ในความหมายของออนหมายความว่าออนกับเขาไม่รู้จักเขากันเลย ทำไมต้องมีเรื่องกัน และช่วงชุลมุนโดนของแข็งกระแทกที่ศีรษะ ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นอะไร หลังจากนั้นพวกเขาก็หนีกลับบ้านไป ซึ่งออนได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดไว้แล้วเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย สี่ การโพสต์ข่มขู่และหมิ่นประมาทผ่านโซเชียลมีเดีย หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดยุติลงในในคืนนั้น ออนคิดว่าเรื่องคงจะจบเพียงเท่านั้น แต่ต่อมาปรากฏว่ามีบุคคลในกลุ่มคู่กรณีได้โพสต์ข้อความในเชิงยุยงปลุกปั่นเรื่องเพศ เยาะเย้ยดูหมิ่นเหยียดหยามและข่มขู่คุกคามลงในโซเชียลมีเดีย หลายช่องทางด้วยถ้อยคำรุนแรง กล่าวหาว่าออนเป็นกะ จุดๆๆเกรดพันห้าเหมาทั้งคืน บูลลี่รูปลักษณ์และอายุเช่นอีแก่ สภาพคลองถม อายุเกือบสี่สิบ สมองเด็กอมนิ้ว ข่มขู่ให้ทำร้ายร่างกายโดยเปิดพิกัดสถานที่พร้อมข้อความชักชวนว่าจ้าง ใครเจออีสองตัวนี้ที่ไหนฝากกระทืบทีมีรางวัลให้ อันนี้จริงจัง เยาะเย้ยให้อับอาย ตุ๊บไปที่หน้าหนึ่งทีสะใจ ยุยงปลุกปั่นทำให้เกิดความเข้าใจผิดในเจตนาเราแล้วส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์หรือความปลอดภัยของออน รวมถึงมีการโพสต์ข้อความซ้ำๆหลายรอบเป็นการโฆษณาหมิ่นประมาทในวงกว้าง ซึ่งก่อให้เกิดความอับอาย เสื่อมเสียชื่อเสียง และทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตและร่างกาย ณ เวลานี้ออนได้รวบรวมหลักฐานแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง ข้อหาทำร้ายร่างกาย ข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา และข้อหาอื่นๆ และหากพยานหลักฐานอื่นพบว่ามีบุคคลอื่นเกี่ยวข้อง ออนขอใช้สิทธิ์ในการดำเนินคดีต่อไป ออนขอยืนยันว่าจะดำเนินการทางกฎหมายให้ถึงที่สุดเพื่อปกป้องสิทธิ์และชื่อเสียง และไม่สนับสนุนความรุนแรงหรือการใช้คำพูดเหยียดเพศ เหยียดเพศสภาพ หรือดูหมิ่นรูปลักษณ์ของใครทั้งสิ้น สุดท้ายนี้ออนต้องขออภัยทุกท่านอีกครั้ง และขอขอบคุณทุกกำลังใจจากคนที่เข้าใจสถานการณ์ค่ะ และคนที่ออนอยากขอโทษมากที่สุด คือคุณแม่ดวงดาวจารุจินดาและพี่ตั้มที่ต้องถูกพาดพิงเกี่ยวกับเรื่องของออนด้วยค่ะ ด้วยความเคารพหญิงออน